สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้น้องติ๊กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับแดดแรงๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้แหละจ้ะรถ เอาลูกค้าจะได้เห็นรถแบบสวยๆ วิ้งๆเลยนะคะคันนี้จะได้เห็นแบบว่าชัดๆแจ่มๆกันไปเลยนะคะ ว่าคันนี้สวยมากๆจริงๆนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น D-Max นะคะ All New 1.9 Blue Power นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ จะบอกว่าคันนี้ใหม่มากๆเลยนะคะ มาดูรถกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กสวยๆซิ่งๆกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสเปคแคปนะคะ เป็น All New รุ่น 1.9 นะคะ เปิดแคปได้นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ คุณลูกค้าใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้เรามาดูภายในกันจ้า นี่จ้ะแผงประตูด้านข้างนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัย3ก้านนะคะ พวงมาลัย3ก้าน ระบบความปลอดภัยนะคะแอร์แบ็กคู่นะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีด้านฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ นี่เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะกำมะหยี่สีดำสวยๆเลยนะคะคันนี้ วิทยุค่ะ เดิมๆค่ะ วิทยุเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็น 6 เกียร์นะคะ เป็น 6 เกียร์แล้วนะคะ รวมเกียร์ถอยหลังก็จะเป็น 7 เกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็น All New นะคะ All New Blue Power 1.9 นะคะ ปี 2018 นี่ค่ะ แถมอะไรมาด้วยนี่ อันนี้คือกล่องนะคะ กล่องน่าจะเป็นกล่องอะไรเนี่ย กล่องวัดความเร็วนะคะ แบบติดบูทประมาณนี้นะคะ เพื่อสายซิ่งน่าจะรู้จักกันนะคะ สายซิ่งจะรู้จักกันนะคะอันนี้มีแถมตัว ติ๊กก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ว่าคืออะไร ตัวซิ่งแล้วกันค่ะ เป็นกล่องตัวซิ่งแล้วกันนะคะ เรียกง่ายๆ สายซิ่งนี่ต้องห้ามพลาดเลยนะคะคันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขับกลับบ้านหล่อๆเลยนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกลับบ้านอยู่เนาะแนะนำคันนี้เลยนะคะ ซิ่งๆกันไปเลยนะคะ ขับกลับบ้านนี่หล่อกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้เป็น All New 1.9 นะคะ สีขาวปี 2018 สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต้องติ๊กพาไปดูรอบคันกันนะคะ เรามาดู รอบคันสีขาวค่ะ สีขาวก็คือสียอดฮิตกันอยู่แล้วเนาะสีขาว ก็จะเป็นสียอดฮิต มาเร็วไปเร็วนะคะ บอกเลยมาเร็วไปเร็วนะ สาย D-Max นี่สาวก D-Max เราเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าถามหากันมาเยอะมากๆนะคะ All New D-Max ตัวนี้นะคะ งามมากๆค่ะคันนี้ สำหรับโปรโมชั่นของร้านเรานะคะ ตอนนี้ต้อนรับปีใหม่นะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วใครที่กำลังมองหารถกลับบ้านนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ D-Max All New 1.9 ปี 2018 นะคะ ราคาเดี๋ยวติ๊กจะปักไว้ที่ด้านบนนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่เลยยังไม่ได้ทำราคาเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ช่วยจ่ายค่างวดเดือนละ 2,000 ให้ 6 งวดนะคะ ลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะคะ จนไปถึงเดือนเมษายนปีหน้าเลยนะคะ บอกเลยโปรโมชั่นคุ้มๆแบบนี้ต้องที่นี่เท่านั้นนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรสาขา 2 สาขาบางพลีนะคะที่อยากได้คันนี้โทรหาน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ 0993251000 นะคะ วันนี้น้องติ๊กไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องติ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย